ห้า Step สู่เป้าหมายทางการเงิน เป้าหมายทางการเงินกับเป้าหมายชีวิต เอาจริงๆแล้วเป็นเรื่องเดียวกันที่แทบจะแยกไม่ค่อยออก เอจะพูดอยู่เสมอนะคะ ในเรื่องของชีวิต ถ้าเราเข้าใจชีวิต การเงินจะเป็นเรื่องง่ายมากๆ ถ้าเรารู้ว่าการเงินของเรา ชีวิตของเราต้องการอะไร เราจะตีเป็นตัวเลขตัวเงินได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เรามากำหนดเป้าหมายในชีวิตก่อน แล้วคุณจะรู้เป้าหมายทางการเงินของคุณค่ะ ว่ากันว่าถ้าการเงินดีชีวิตก็จะดีขึ้นตามไม่มากก็น้อย เพื่อให้ชีวิตไปถึงเป้าหมายในฝัน ไม่ได้อยู่แค่จินตนาการ ลองมาดูกันว่าตอนนี้เราอยู่เลเวลไหน เราอยู่ step ไหน แล้วเราจะก้าวข้ามไปยังจุดที่สูงขึ้นได้อย่างไร step แรก step ที่หนึ่ง ไม่อดตาย พื้นฐานของชีวิตที่ต้องมีเสียก่อนนั่นคือ มีเงินพอ มีพอใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็มีมาจากที่รายได้ที่เหมาะสม และเริ่มเก็บเงินเล็กๆน้อยๆ พอให้อุ่นใจเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน step ที่สอง พอมีเหลือ ต่อมาเราควรออมให้สม่ำเสมอ ด้วยยึดแนวคิดที่ว่าออมก่อนใช้ เมื่อรายได้สูงขึ้นก็ควรเพิ่มสัดส่วนการออมให้มากขึ้น และแบ่งไปลงทุนให้งอกเงยด้วย step ที่สาม ไม่ต้องทำงานหาเงิน ใครมาถึงขั้นนี้เรียกว่าค่อนข้างจะมีอิสรภาพทางการเงินแล้ว จากรายได้ของสินทรัพย์ที่นำไปลงทุน สามารถครอบคลุมรายจ่าย จนสามารถเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรัก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินมากนัก step ที่สี่ มีอิสรภาพทางการเงิน A เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่อยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน ขั้นกว่าของ step สาม ก็คือสามารถใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยหมดห่วงเรื่องเงินทอง ไม่จำเป็นต้องทำงานหาเงินเพิ่ม เว้นแต่จะเป็นงานที่อยากทำเท่านั้น และเมื่อได้เงินมาก็สามารถนำไปต่อยอด แบบที่เขาเรียกว่าเงินต่อเงินค่ะ step ที่ห้า ได้ทุกสิ่งที่ต้องการ เป็นขั้นสูงสุดในชีวิต รู้สึกว่าชีวิตเพียงพอแล้วจนเต็มอิ่ม ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เนื้อหาของ ห้า Step สู่เป้าหมายทางการเงินนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือ บทเรียนคุณค่าความสุขและการลงทุนค่ะ โดยดอกเตอร์นิเวศ เหมวชิรวรากรนะคะ ไปหาซื้อมาได้เลยนะคะ เอก็ซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำรีวิวให้นะคะ นี่เป็นหนึ่งบทความนะคะ ที่อยากที่จะให้ทุกคนนะคะ ลองดูว่าเราอยู่ step ไหน ตอนนี้เราอยู่ถึงขั้นไหนแล้ว ใครอยู่ step หนึ่ง ใครอยู่ step สอง ใครอยู่ step สาม ใครอยู่ step สี่ หรือใครอยู่ที่ step ห้า แล้วบ้างคะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าคุณอยู่ step ที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เอจะเอามาฝากในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน mindset ของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ในช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ช A Easy Money